แทนแทนสวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้นะครับพี่จะมารีวิว ของเล่นใหม่เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นโมเดลนะครับนี่ซื้อมาตัวละ30 บาทนะครับอันนี้เป็น X-Men แล้วก็ AntMan นะครับเดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ก่อนเดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อน นะครับ นี่มาแกะเลยดีกว่านะครับ
ป๊าป๊าจะดูตรงนี้ก่อนเนี่ย
ครับ
ดูข้างหลังก่อน
อ๋อข้างหลังอ่ะให้ดูข้างหลัง นะโอ้ยเอาครับแกะเลยนะครับตัว X-Men ตัวแรก แทนแทนมาแล้วโอ้โหข้างในกล่องเป็นอย่างนี้นะครับ มาแล้วนะครับ โอ้ เป็นไงครับโยกแขนได้ด้วยฟึบ ฟึบแต่ขาโยกไม่ได้หัวโยกไม่ได้อันนี้โยกได้แต่แขนนะครับเห็นไหมครับนี่โยกได้แต่แขนนี่แล้วดูเปิดไฟได้ไหมหุ้ยมีไฟด้วยนะครับดูน้องๆดูสิ เห็นไหมสวยมากๆเลยนี่ดูด้านหลังนะกดไฟตรงนี้นะครับ นะ โอเคตัว X-Men ผ่านไปนะครับ1ตัวต่อไปนะครับไอ AntMan ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ แป๊บนึงนะครับแกะกล่องอยู่ครับ นี่นะครับ AntMan ฟูนฟูนโหมาแล้วนะครับ AntMan ออกมาจากกล่องเลย นี่มาแล้วนะ AntMan ก็โยกแขนได้ดูนะครับโยกแขนได้เหมือนกันนะครับโยกหัวไม่ได้นะครับแล้วก็เปิดไฟติดไหมเฮ้ยไฟติดนะครับไม่มีปัญหา ยังไอรอนแมนเลยนะครับ เนี่ยไฟก็กดที่ด้านหลังตรงนี้เหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยดูสิแต่รู้สึกว่าจะเป็นรูปด้วยดู เห็นไหมครับ เห็นไหม เป็นรูปด้วยแต่ไม่รู้เป็นรูปอะไรนะครับ
อันนี้
ไหนดูตัวนี้สิเป็นรูปเป็นรูปอะไร อุ้ยมันเป็นรูปมันต้องถ่ายตอนกลางคืนนะครับถึงจะเห็นชัด เห็นไหมนี่อันนี้ต้องถ่ายตอนกลางคืนโอ้โหคุ้มมากเลยนะครับ30 บาทนี่ Wolverine AntMan มีไฟด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับโมเดลของเล่นนะครับ AntMan กับ Wolverine นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกับปุ่มกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับถ้ามีของเล่นใหม่ๆมารีวิวเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูอีกนะครับ bye แล้วนะครับสำหรับวันนี้ bye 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 <laughs> ดูนะครับนอนได้ด้วยเนี่ยดูวิดพื้นวิดพื้น bye bye วิดพื้นวิดพื้น